พาน้องกลับมาน้องอาภัพมากแล้ว ช่วยพาน้องกลับมาหาครอบครัว
เขาจะเปิดห้องวันนี้เขาเปิดไว้
อ๋อปกติประตูนี้จะเปิดไว้
ปิดวันนี้นะเขาขับรถเขาจะไปเป็นก่อนนะ
อ๋อ
แต่ตอนเราก็ออกไปมันเปิดวันนี้
อืม อ๋อ ครับ ซึ่งณตอนนี้ก็ยังเปิดประตูรอน้องอยู่
รอ
ครับ
กลับมานี่
อืม
เขาข้ามวันนี้
ครับ
ก็เลยได้
12ค่ะ
มีรูปพรรณสันฐานอะไรที่น่าสังเกตอะไร
เขามี เขาเรียกว่าขี้แมงวันตกตาแล้วก็ตรงไฝตรงข้างๆคาง
สูงประมาณ
150ไม่ได้เห็นหน้ามาเกือบ10 ปีแล้วนะคะ
เราแยกทางกับพ่อเด็ก
ใช่
แล้วนี้เรามาจากต่างจังหวัดเลยนะ
ใช่ค่ะ
เราทราบข่าวอะไรยังไง
เปิดไปเจอรูปเองรูปของส้มลูกสาวเองนะคะว่าหายก็เลยติดต่อป้าที่ดูแลน้อง
แล้วก็เลยรู้ว่า
ก็รู้ว่าหาย
วันที่
ที่6
ตอนอยู่กับน้องเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
น้องเขาก็อยู่กับ ลูกอีกคนปกติดีค่ะไม่ก็สนุกสนานเหมือนเด็กตามภาษาเด็ก ที่จำความได้นะว่า ตอนเด็กก่อนที่จะย้ายเข้ามาตอนป.1 ที่ตะกั่วป่าบางม่วง ติดต่อค่ะก็เห็นน้องส้มป่อยติดต่อกับน้องชายเขาตลอดเวลานะคุยเล่นอะไรกันในวันหยุด แค่ไม่ได้คุยกันเพราะว่าเราห่างเหินกันเราความผูกพันเราห่างเหินกันตั้งแต่ย้ายมาเรียนอยู่ที่นี่
ก็คุยอยู่บ้าง
ก็ทักทายคุยอยู่บ้างค่ะ
ทักทายปกติ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะโทรไปหาน้องเขาคุยเรื่องอะไร
ทั่วไปตามภาษาเด็กค่ะเกี่ยวกับการเล่นเกมเล่นเอฟเฟกต์ในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พาน้องกลับมาน้องอาภัพมากแล้ว น้องมีความอาภัพอยู่แล้ว อย่าซ้ำเติมน้องอีก ช่วยพาน้องกลับมาหาครอบครัว ทุกคนเฝ้ารอน้องกลับมา น้องเขาเป็นผู้หญิง อย่าไปรังแกน้อง สงสารญาติพี่น้องที่เขาเลี้ยงดูมานะคะ อย่าไปซ้ำเติมเด็กผู้หญิงอีกเลย
เหตุการณ์ที่ว่าน้องหายไปเนี่ย
น้องหายไปคืนวันที่5กลับจะทำงานมาประมาณ4 ทุ่ม
หมายถึงเรากลับมาจากทำงาน
4 ทุ่ม กลับไปประมาณ 4 ทุ่ม 50คือแม่มาซึ่งก็ไม่เห็นน้องเลยไงซึ่งก็เข้าไปห้องผอเขา ไปถามผอก็ว่าลูกสาวไปไหนผอก็ว่าเอ้าก็นอนอยู่ไงเพราะไม่มีนะลูกสาวไม่มีในบ้านเนี่ย ซึ่งก็เราขึ้นกันช่วยห้า ห้าก็ไม่เจอน้องห้าข้างบ้านข้างบ้านแล้วก็ไม่เจอพอดีน้องชายว่าให้โทรไปหาป้าคนนี้เขาที่ เพื่อเขาไปกับป้าเขาเสียวอาม ซึ่งโทรไปป้าก็ว่ามาไม่ได้ไปรับไปไม่ได้ไปวะ ซึ่งก็โทรหาลูกสาวลูกสาวไปเที่ยวอาม ซึ่งลูกสาววะน้องไม่ได้ไปนะน้องไม่ได้ไปกับแบมวะ ก็ดันกลับมาบ้านเลยน้องไอ้ ซึ่งก็กลับมาก็ช่วยกันมา เนี่ย ห้าจนไม่มีไง
ตั้งแต่วันที่คืนวันที่ห้าเลย
วันที่คือวันที่ 5เลย
ครับก่อนหน้านี้เขามี อะไรส่งสัญญาณไว้ให้ตัวอะไรไปบ้างไหม
ไม่เลยนะปกตินะเขาอยู่
ตอน
นิสัยก็แบบไม่ค่อยพูดก็นิ่งๆมีอะไรก็ไม่เคยถามปลาอะไรแบบนี้ให้กินอะไรก็กิน ปกติ
ครับ ถึงจนถึงวันนี้
แต่เรื่องวันนี้ก็ไม่มีข้าวข่าวเลย
เลย
ตามหาทุกวันเลยตามหาไม่ได้รับได้นอนนี่ ไปเลยเขา
พอยกตัวอย่างได้ไหมว่าตามที่ไหนอะไรไปแล้ว
ไปมัดเลยแต่ก็ว่าอยู่ซอยในโรงแรมลางเลยก็ปีนตามข้างคงข้างคลองก็ห้ามมัดใต้สะพงสะพานก็ไม่เจอน้องเลย
บ้านเพื่อน
มันก็ไม่มีเลยไปตามบ้านเพื่อนเขาก็น้องก็ไม่ได้ติดต่อไปก็ไปห้าเรื่อยๆเนี่ย
ครับถึง กี่วันแล้วนะครับ
นี่ขอบ9 วันคือ9 วันมันนี้นะ น้องให้ไปอ่ะ
เรายังมีความหวังอยู่
ความมั่งย่ายน้องกลับมาปกตินี่แหละ คือให้มาเหมือนเดิม ไม่หวาไม่อะไรเลยนี่ไม่เอาพิษนี่ ให้ย่ากลับมาเหมือนเดิม มาอยู่กับเราเนี่ยรอกันอยู่ทุกวัน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ